สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะมานำเสนอเมนูคอหมูย่างนะคะ ก่อนที่เราจะทำคอหมูย่างเราก็ต้องมาหมักตัวหมูกันก่อนนะคะ ต้องหมักทิ้งไว้อย่างน้อยสามชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมหลักกันเลยค่ะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ ตัวนี้คอหมูนะคะ แปดขีดนะคะ ที่แม่อ้อยซื้อมาวันนี้สองชิ้น พริกไทยเม็ดนะคะ ถ้าใครไม่มีพริกไทยเม็ดก็ใช้พริกไทยป่นก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นพริกไทยเม็ดเขาจะหอมอะค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็รากผักชีอีกหนึ่งช้อนพูนๆค่ะ เดี๋ยวเครื่องปรุงอย่างอื่นเข้าไปดูพร้อมกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาโขลกตัวพริกไทยแล้วก็รากผักชีก่อนนะคะ ก่อนอื่นโขลกตัวนี้ก่อน รากผักชีเริ่มละเอียดแล้วทีนี้แม่อ้อยก็จะใส่ตัวพริกไทยลงไปเลยค่ะ ตำรากผักชีไปก่อนค่ะ แล้วพริกไทยเวลาโขลกลงไปเนี่ย เขาจะไม่ค่อยกระเด็นนะคะ โอเคนะคะ พริกไทยแล้วก็รากผักชีของเราละเอียดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มหมักหมูกันเลยค่ะ ก็จะใส่เกลือไปปลายช้อนนะคะ ผงปรุงรสปลายช้อนเหมือนกันค่ะ ด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยสองช้อนนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรสอีก สองช้อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนผสมก็เข้ากันดีละ เดี๋ยวแม่อ้อยจะหมักทิ้งไว้นะคะ อย่างน้อยสามชั่วโมงนะคะ หรือใครจะหมักข้ามคืนก็ได้นะคะ ทำไว้ตอนเย็นแล้วก็มาย่างตอนเช้า อย่างน้อยก็ต้องมีสามชั่วโมงนะคะ ให้เขาเข้าเนื้อดีๆนะคะ นี่นะคะ แม่อ้อยก็จะใช้พลาสติกแรปไว้นะคะ แล้วก็ไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ทิ้งไว้อย่างน้อยสามชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวมานำหมูไปย่างกันค่ะ พร้อมทั้งน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆนะคะ ทำกันง่ายๆค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ย้อนหมักไว้ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ ทีนี้เราก็มาย่างกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะย่างในหม้ออบลมร้อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ระหว่างรอเราก็จะไปทำตัวน้ำจิ้มกันก่อนค่ะ ทีนี้ระหว่างรอที่เราอบหมูนะคะ เราก็มาทำน้ำจิ้มสุดแซ่บกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำส้มมะขามเปียกนะคะ ที่แม่อ้อยเคี่ยวกับน้ำตาลมะพร้าวไว้นะคะ นี่นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มปรุงกันเลยค่ะอ้อยใส่พริกป่นไปค่ะ ความเผ็ดนี่แล้วแต่ชอบนะคะ เสร็จตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาก็ประมาณสองช้อนนะคะ ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ อีกหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ชอบรสไหนปรุงได้ตามชอบใจเลยค่ะ ถ้าใครชอบแบบเปรี้ยวๆก็สามารถเอามะนาวมาบีบเพิ่มได้นะคะ เนี่ยแซ่บๆนัวๆเลยค่ะ แม่อ้อยขอชิมรสชาตินิดนึงนะคะ อร่อยค่ะ รสชาติกลมกล่อมใช้ได้แล้ว ทีนี้เราก็จะโรยด้วยตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ นี่ผักชีฝรั่งก็เป็นต้นหอมได้นะคะ ทีนี้เราไปดูหมูย่างกันก่อนนะคะ ว่าสุกหรือยังนะคะ โอเค ครบตามเวลาที่กำหนดแล้วค่ะ แม่อ้อยใช้เวลาอบประมาณ สามสิบนาทีนะคะ ไฟสองร้อยนะคะ ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ น่ากินไหมคะเนี่ย ดูนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ไปหั่นก่อนนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราย่างเสร็จนะคะ ทีนี้เรามาพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ หมูหมักนุ่มๆนะคะ น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆนะคะ ทำกันง่ายๆค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมยังไงเดี๋ยวลงไว้ท้ายคลิปนะคะ แล้วหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขา แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ